สิ่งใกล้ตัวที่คุณมองข้าม หลายอย่างที่คุณไม่เคยนึกถึง รายการเส้นผมบังภูเขาจะขออาสา พาไปค้นเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ สำหรับตอนแรกนี้ประเดิมกันด้วยเรื่องราวของสื่อสิ่งพิมพ์ที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ และจะคาดไม่ถึงเลยนะครับว่ากว่าจะออกมากลายเป็นหนังสือที่เราอ่าน และก็กระดาษที่เราใช้เขียนนั้นล้วนแล้วแต่มีกระบวนการที่สุดแสนจะน่าทึ่งครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นผมบังภูเขาครับ รายการที่จะมาเปิดเผยเรื่องราวที่คุณนั้นไม่คาดคิดถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวก็ตามครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่ากระดาษที่เราส่วนใหญ่นั้นมีไว้เขียนครับ สมุดที่เรามีไว้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ หรือแม้กระทั่งหนังสือครับที่เรานั้นเอาไว้เติมความรู้เติมทักษะให้กับเราล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปทั้งสิ้นครับ
การที่โลกเนี่ยมีการพัฒนาไปเนี่ยนะครับสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเราแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยครับสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับทางด้านการอ่าน แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย ที่เป็น พวกงานโฆษณาหรืองานประชาสัมพันธ์ เวลาวัดความเจริญเขาก็จะใช้ เรื่องของการบริโภคกระดาษต่อหัวต่อปีของประชากรในแต่ละประเทศเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับมีอัตราในการบริโภคกระดาษเนี่ยแต่เดิมน้อยนะครับ10 กว่ากิโลต่อหัวต่อปี มาในช่วงประมาณ10 กว่าปีนี้นะครับ ยอดการบริโภคสิ่งพิมพ์ของไทยเนี่ยก็เติบโตไปตาม เศรษฐกิจของประเทศ GDP ของประเทศ เวลานี้คนในประเทศเรามีการศึกษามากขึ้นนะครับแล้วก็ใฝ่ คว้าหาความรู้มากขึ้นเนี่ยเพราะนั้นจะเห็นได้ครับว่า เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยจะเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งครับก็คือเรื่องของการบริโภคเรื่องบรรจุภัณฑ์ ประเทศที่มีความเจริญนะครับก็จะใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยในอัตราที่มากกว่า ประเทศที่ กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนา อุตสาหกรรมการพิมพ์ของประเทศไทยเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 นะครับ เราต้องพูดว่าร.4 เนี่ย ท่านเป็นพระบิดาแห่งวงการพิมพ์ไทย ซึ่งในสมัยท่านเนี่ยนะครับเครื่องพิมพ์เครื่องแรก ที่เข้ามาในกรุงสยามของเราเนี่ยก็โดยมิชชันนารี ชาวอเมริกัน นะครับ ชื่อหมอบรัดเลย์นะครับคือมิสเตอร์แบรดเลย์นะครับ แต่คนไทยเนี่ยจะคุ้นเคยว่าหมอบรัดเลย์เพราะฉะนั้นหมอบรัดเลย์เนี่ยก็เป็นเหมือนกับ ผู้ที่นำเครื่องจักร คนแรกเลยหรือว่าจะเป็นผู้ที่มีคุณานุปการเนี่ยอย่างสูง กับอุตสาหกรรมการพิมพ์ไทย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งพิมพ์ของเราเนี่ยเน้นกับการใช้ในประเทศ แล้วก็เป็นการส่งออกทางอ้อม แต่ทางตรงเนี่ย เราไม่ได้ทำ ตอนที่ผมมารับตำแหน่งนี้นะครับผมก็มองว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมกว่า ในขณะที่เราก็มีประชากรเนี่ยตั้ง 50-60 ล้านคนณเวลานั้น ในขณะที่ประเทศสิงคโปร์ก็มีประชากรอยู่แค่ 3-4 ล้านคน แล้วก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะไม่มีทรัพยากรใดๆเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า ไม่มีอุตสาหกรรมต้นน้ำมีแต่อุตสาหกรรมกลางน้ำก็คือเอามาแปรรูป มาพิมพ์ นะครับแล้วก็มาเข้าเล่มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราน่าจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าประเทศเราเองเนี่ยมีอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำนะครับซึ่งอุตสาหกรรมที่สำคัญเนี่ยก็คือกระดาษ เพราะว่ากระดาษเนี่ยเป็นวัตถุดิบ ต้นทุนที่ในการผลิตสิ่งพิมพ์เนี่ยมากกว่า 50% เนี่ยคือกระดาษ นี้ประเทศไทยเราเนี่ยครับมีความพร้อมมากนะครับเพราะว่า เราเองเนี่ย สามารถทำตั้งแต่การ ปลูก นะครับต้นยูคาลิปตัสหรือต้นไม้โตเร็ว นะครับ สองเนี่ยจากต้นไม้โตเร็วเนี่ยนะครับเราทำมาเป็น wood chip เป็นไม้สับเพื่อมาทำอะไรครับ มาทำเป็นเยื่อกระดาษ และเยื่อกระดาษนะครับ เราก็เอามาเป็น วัตถุดิบในการผลิตกระดาษ แล้วเราก็มีโรงงานกระดาษที่ขึ้นในประเทศไทยเนี่ยซึ่ง มีขนาดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญมีมาตรฐานในการผลิตเนี่ยคุณภาพของผลิตภัณฑ์ก็ดี นะครับในระดับโลกเลย นะครับ ตั้งใจที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการพิมพ์ในภูมิภาคนี้ ในวงเล็บจริงๆก็คือแทนสิงคโปร์ นะครับ
ในระยะเวลากี่ปี
ช่วงนั้นบอกว่าใช้เวลาประมาณสัก7ปีถึง10ปี ต้องเรียนนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็ต้องตั้งเวลาไว้พอสมควรเพราะว่า ถ้าเกิดคุณเห็นยอดการส่งออกของเราแล้วจะเข้าใจ เพราะว่าในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยส่งออกปีหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้าน แต่วันที่ผมเนี่ยมาเป็นนายกสมาคมเนี่ยยอดการส่งออกสิ่งพิมพ์ทางตรงของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2ล้านเหรียญ200 ล้านบาทเท่านั้นคือ5ล้านเหรียญสหรัฐในเวลานั้นเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย10 กว่าปีนั้นเนี่ย1เหรียญสหรัฐเท่ากับ40 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันส่งออกประมาณทางตรงแค่5ล้านเหรียญคือประมาณ200ล้านบาทในขณะคนอื่นเขาเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาแซงเขาได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก7ปีถึง10ปีเพราะฉะนั้นนั่นเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องเปลี่ยน mindset หรือวิธีคิดใหม่ ว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยมันมีตลาดที่ใหญ่นะครับแล้วถ้าเราทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยเติบโตได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยั่งยืนคือว่ามีตลาดภายในประเทศส่วนหนึ่งแล้วก็พึ่งตลาดต่างประเทศส่วนหนึ่งสุดท้ายเนี่ยครับก็คือการที่จะต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้ซื้อสิ่งพิมพ์ในทั่วโลกเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเป็นทางเลือกของผู้ให้การบริการทางด้านสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์แห่งใหม่ของโลกในภูมิภาคนี้หลังจากที่เราตั้งเป้าไว้ 30,000 ล้านเนี่ยภายใน 7-10 ปีแต่ปรากฏว่าเพียงภายใน 4 ปีเท่านั้นเองเราทะลุ 30,000 ล้านนะครับซึ่งเวลานี้นะครับเราตั้งเป้าไว้ในปี 2550 ว่าเราจะส่งออกให้ได้ 30,000 ล้านนะเวลานั้นเนี่ยแต่ปรากฏว่า 2547 48 เนี่ยเราก็ทะลุ 30,000 ล้านไปแล้วนะครับซึ่งมาถึงเวลานี้ 2556 เนี่ยเราทำยอดได้ประมาณ 6-7 หมื่นล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้ขณะนี้เนี่ยต้องพูดนะครับอย่างเต็มปากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการพิมพ์ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียสมบูรณ์แบบ
โอ้โห ยาวนานมากเลยทีเดียวครับสำหรับประวัติการพิมพ์ในประเทศไทย ช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่ากว่าจะกลายเป็นกระดาษสักหนึ่งแผ่น ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างครับ